สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ เรามาเปลี่ยนแนวกันดีกว่าครับ จัดแนวหลอนๆกันหน่อยสำหรับตอนนี้ผมอยู่ในค่าย Hacksaw นะเกม Blood Thirst ครับ เอาลุย พกทุนมา หกพัน ครับ มา Hacksaw ก็ต้องเพิ่มโอกาสเข้าฟีเจอร์ ห้า เท่าครับ แต่มันจะแพงนิดนึงนะท่านผู้ชมครับ ลองสิบหมุนเท่านั้นพอ ดูทางซ้ายมือข้างบนนะ อุบอิบแอบเล่นกันนิดนึงครับ มาตอนตีสี่ไก่ยังไม่ขันเลยนะท่านผู้ชมครับ อ่ะ ลองดูเวลานี้คนเล่นน้อย อาจจะแตกดีก็ได้นะ ลองดูครับผม เกมนี้ดีไซน์ก็จะออกแนวเป็นปีศาจนะ ไอโตเขียวๆหัวล้านหูแหลมๆเนี่ย มันคือกากอยนะท่านผู้ชมครับ ตอนแรกๆผมก็ดูเป็นเอเลี่ยนอะ เออ <laughs> ก็มันคล้ายจริงๆนะ เอา ปรับเปลี่ยนดูครับ ลองหมุนมือสักนิดนึงแล้วกันครับ สิบหมุน ผู้ค่อนข้างขาดทุนอยู่นะ ผมว่าครับ นี่ครับดูดิเหลือ ห้าพันหก แล้ว มาจัดเต็ม ซื้อฟีเจอร์แพงๆไปเลยครับ Immortal จะหลอนสักแค่ไหน เฮ้ย ไอ้เขียวมาวะ แย่แล้วไง <laughs> ขอให้หลอนสุดขีดแล้วกันแตกเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ ดูหน่อย โอ้โหเกมนี้จิบหายแล้วไงผมว่า งานเข้าจริงๆครับ ฟีเจอร์เกมนี้เราต้องลุ้นให้มันออกแนวตั้งนะ แล้วก็สัญลักษณ์จะค้างไว้แบบนี้ครับ นี่เหมือนอีเขียวมา เขียวมันจะมาทุกเผานะท่านผู้ชมครับ ไม่ใช่ทุกเผาเลยทุกหมุนนะ นี่เราได้ทีละห้าสิบ โอ้แตกอย่างงี้ <laughs> โอ้ยับยูยี่ครับ นี่ครับได้มาย้ำย้ำ เป็นหลอนจริงๆ หลอนดอกนะไม่ใช่อะไรหรอกนะ เจ็บ แบบนี้เจ็บเลยครับ ตัวใหญ่ๆแม่งไม่มา เย็ดแค่หลอนจริงๆ หลอนแดงนะหลอนทุกดอก สองพันครับ ไอ้เวงหนัก กูไปเกมอื่นดีกว่า ขออนุญาตแล้วกันท่านผู้ชม โอ้ย มามาเกมนี้แหละดี ผมว่า โอ้ยไม่น่าทำกับพี่ขนาดนี้เลย ไม่ไหวจริงๆนะ Immortal Design ครับจัดหน่อยท่านผู้ชม เฮ้ยเกมนี้ผมว่าผมกลับมาได้ว่ะ อย่าไปกลัวมา เกม Heroic ผมก็เกือบหลับแต่กลับมาได้นะ มา Immortal Design ครับ เกมหลอนๆกันต่อเนื่องนะ มาลุยครับไม้แรก สี่สาวแวมไพร์ของเรา อย่าให้พลาดรอบนี้แล้วได้ไวโอเลตครับ แจกคูณมาทุกเผานะท่านผู้ชมครับ น้องไวโอเลตนี้หัวแดงๆนะ ส่วนตัวที่กากที่สุดนี้น่าจะเป็นหัวสีม่วงไหม ไวโอเลตเอ้ยสกาเลตเดเอ้ยมั่วสกาเลตนะ หัวแดงครับท่านผู้ชมฮะ นี่ครับ เป็นตัวกากสุดนะไวโอเลต ถ้าไม่คูณสองร้อยผมขาดทุน เล็กซีหมุน มาเว้ยสู้ๆแม่งเกมผีทำหลอนหมดเลย เสียระบบจริงๆท่านผู้ชมฮะ ชิปแล้วไงไม้แรก โอ้โห ลายยำ ผลสุดท้าย โอ้โห รู้เรื่อง เงียบกริบท่านผู้ชม เก้าร้อยเจ็ดสิบอ่ะไม้ที่สอง <laughs> มันต้องลุยมันต้องสู้ต่อ ไป สองพันจัดอีกหนึ่ง แย่เลยแบบนี้ แม่งมือสั่นๆครับท่านผู้ชมนะ ผมคิดว่าอยู่แล้วแม่ง ว่าจะโดนน่ะเพราะว่ามันแปลกๆตั้งแต่ผมเล่นแพล็กมาติกเมื่อวานนะ เหมือนจะบวกแต่ก็ไม่บวกครับ เอาลุ้นหน่อยมาโฟกัสในเกมนี้ครับไม้นี้ สกาเลตครับลุ้นสกาเลตแจกทุกเผา คูณทุกดอก โอ้ได้แต่ อี ไวโอเลตนะ งานหยาบท่านผู้ชม มาแล้วครับหัวแดงของเรา จ่ายไปทุกเผาคูณสิบไปเลยไว้โอ้ได้แค่คูณสาม เย็ดแค่ เย็ดแค่ โดนไปตามระบบ เจ็บปวดโลดร้าวโอ้ย อาการมันเริ่มหายใจหอบๆครับหัวใจเริ่มเต้นเร็วนะ คนแม่งกำลังจะหมดตัว ยังไงดีท่านผู้ชมผมคิดไม่ออกแล้วว่าเล่นเกมอะไรดีวะ ไปผมขอเปิดท่าไม่ตายเลยแล้วกันไหม แม่งพันห้าไปไหนเนี่ย เอ่อ pg ดีกว่าไหมมา pg ดีกว่าครับ คือผมจะโดนมาหลายวันแล้วแหละแม่งวันนี้คือต้องโดนจริงๆไหม สงสัยว่ะ ขอลองหน่อยแล้วกันครับ pg เป็นเกม อาแปะไหมจัดเกมอาแปะดีกว่าครับ ถ้าโดนอีกเนี่ยสงสัยต้องพักช่วงไปเลยครับ ถ้าผมหายหน้าหายตาไปไม่ต้องเป็นห่วงนะกำลังกินมาม่าแดกอยู่ แม่งโดนจริงๆอ่ะวันนี้ ขอขึ้นจอหน่อยนะครับเพราะว่ามันต้องสลับนะ อ่ะโอเคมา จัดไคเช่นวินหน่อยครับท่านผู้ชมนะ มันไปทุกเกมมันจะโดนไม่ได้เว้ยมา เกมอาแปะลูกรักผมขอซัด ไม้พันเลยดีกว่ามาท่านผู้ชม มันต้องมาไม้นี้อัดไปเลยผมได้ชัวร์ครับ ไปครับล่างหนึ่งบนหนึ่ง ลายต้องดีๆขึ้นตรงๆไม่ใช่ใกล้ ใกล้เข็มม่วงจริงๆว่ะ แย่แล้วไง แล้วผมแย่แล้วไง โอ้ยกดดีไหมวะ มันน้อยเกินไปอ่ะท่านผู้ชม ยังไงโอ้หมุนแรงด้วย เย็ด มา ไปห้าร้อย ไปใกล้เข็มม่วงแล้วกันนะ โอ้ผมไม่เสี่ยงว่ะ คือตัวคูณมันน้อยไปอ่ะผมเลยกดต่อครับ แล้วใกล้เข็มม่วงอีกแล้ว วันนี้ก็ดูเล่นยากมากครับพ่อแปะ โอ้โหหรือว่ากูเล่นผิดช่วงวะ ช่วงคนน้อยแม่งโดนเลย นี่ไง ไปดูเกมโดนทุกดอกครับโอ้โหรอบนี้แม่งไม่รอด เกมลูกรักพอ วันนี้ผมไม่เล่นแล้วครับพักเลยครับไปดีกว่า
And hit the ground now. Run around, chase.